الحمد لله الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأكرمهم بدينه دين الإسلام حيث جعل دينا قيما يبشر المؤمنين بحسن الختام وينذر الكافرين بالخيبة والضلال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وبتقوى الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ ผมขอสั่งเสียตัวผมเอง รวมทั้งท่านพี่น้อง ได้มีความสำรวมตน มีความตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด ในฐานะที่เราเป็น บ่าวของอัลลอฮ์ เป็นผู้ที่ อยู่ใน ที่เราเรียกว่าเป็นมุมินเป็นผู้ที่ศรัทธา ยึดมั่น ถือมั่นตามกะลิมะชะฮาดะห์ที่เรายืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า มุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ เอ่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ให้เรานั้น มี ยุนนะตุนนัฟส์ ยุนนะตุนนัฟส์ก็คือมีโล่ สำหรับเกาะป้องกันตัวเราเองนะครับก็คือการตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เพราะฉะนั้น การตักวาก็คืออัลอิมติซารุลอาวามิรหรืออิมติซารุลอาวามิร การปฏิบัติตามข้อใช้ข้อกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงใช้ให้เรา วะญะตินาบุนนาวาฮีให้เรานั้นออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนะครับ เราถึงจะรอดพ้นจากนารุญะฮันนัม ไฟนรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้สำหรับคนที่ฝ่าฝืนพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ครับ ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ เอ่ มีคำถามว่า มีใครบ้างครับ เขาเป็นญาติ นะครับเป็นพี่น้องกับอิบลิส อิบลิสหรือชัยฏอนนั่นเอง ท่านพี่น้อง รู้ไหมครับก่อนอื่นเราต้องเรียนรู้ก่อนว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเรานั้น นะครับในโลกดุนยาที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้นั้นต้องมี ปัจจัย ต่างๆนะครับแน่นอนเหลือเกินทุกคนต้องมีปัจจัยนั่นเอง ปัจจัยอันที่หนึ่งก็คืออัลมาล แปลว่าทรัพย์สมบัติ นะครับ ทรัพย์สินเงินทอง วัตตอาม อาหาร นะครับ เครื่องดื่ม วัลมาลาบิสและก็ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือที่เรียกว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นริสกีมินัลลอฮ์เป็นปัจจัยยังชีพที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับ และเราก็ต้องถือว่า <coughs> มันเป็น รอห์มะห์เป็นความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราและถือว่าเป็นเนียมะห์ เป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบให้กับเรานะครับให้กับมนุษย์ทั้งโลกด้วย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ รู้คุณอัลลอฮ์หรือว่าไม่รู้คุณอัลลอฮ์ก็ตามนะครับอัลลอฮ์ก็ทรงให้กับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นริสกีต่างๆที่พระองค์ทรงประทานมาให้เพราะฉะนั้น เขาจะต้อง ดำเนินชีวิต อยู่บนโลกดุนยานี้หรือว่าอาจจะดำเนินไป แบบบางคนก็แบบกระท่อนกระแท่นนะครับอดอดอยากอยากไม่พอกินพอใช้ เรียกว่าไม่คล่องตัวนั่นเองแต่ว่าถ้าเราเป็นมุมินเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก เราก็จะต้องใช้ชีวิตอย่างผู้ที่ศรัทธาคือตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ ให้เราแสวงหา ริสกีหรือปัจจัยยังชีพที่ฮาลาลันนะครับและก็ตอยยิบันที่มีคุณค่ามีประโยชน์ด้วย เรามาดูอัลกุรอานนะครับในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์องค์การที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ยาอัยยูฮันนาส โอ้มนุษย์ทั้งหลาย กูลูมิมมาฟิลอัร พวกท่านทั้งหลายจงกิน จงดื่ม มิมมาฟิลอัรสิ่งที่อยู่บนโลกดุนยานี้ หรือเป็นริสกีที่อัลลอฮ์ได้ให้มานี้ ต้องอยู่แบบฮาลาลันตอยยิบัน คือกินของที่ฮาลาล และก็ตอยยิบันที่มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยฮาลาลจริงนะครับสิ่งที่ฮาลาลแต่ว่า ต้องมีคุณค่าทางโภชนาการ คือมีประโยชน์กับร่างกายของเราด้วย วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอน และท่านทั้งหลายอย่าได้ เดินตามก้าวทางเดินของชัยฏอนทั้งหลายเป็นอันขาด อินนะฮูละกุมาดูมุบีนเพราะอะไร เพราะว่าชัยฏอนนั้น มันเป็นอาดูนเป็นศัตรู กับมนุษย์หรือพวกเราทั้งหลายอย่างชัดแจ้งที่สุดนะครับ อายะห์นี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตือนอะไรกับคนมุมิน อย่างไรบ้าง ประการที่หนึ่ง เตือนพวกเราว่าอย่ากินอะไรแบบมั่วๆเช่นอาหารที่บอกว่าอิสลามทานได้ เราก็จะเอามากิน อ่า แล้วก็บางคนกินเฉยเลยนะครับเพราะว่าอิสลามทานได้ อย่ากินแบบ แขก อ่าคืออะไร ไม่ไม่มีหมู ก็จบ หรือบนห้าง เค เอฟ ซี ไม่มีตาฮาลาลแล้วก็กินเพราะอะไร มันอร่อยกว่าร้านอิสลามตั้งหลาย อ่าเยอะแยะ ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ นี่แหละสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องระวังด้วยนะครับ ประการที่สองก็คือเราได้จากอายะนี้นั่นก็คือ คำว่าตอยยิบัน อาหารและก็เครื่องดื่มที่ดี ดีในที่นี้นั่นก็คือจะต้องมี ที่เรียกว่าที่ผมบอกว่าคุณค่าทางโภชนาการหรืออาหารที่เอ่อที่มันไม่ก่อให้ โรคของเราที่มีอยู่นั้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ หรืออาหารที่เป็นอาหารขยะ นักเรียนหลายๆคนเนี่ยชอบทานอาหารเอ่อเรียกฟาสต์ฟู้ดนะครับอาหารที่เป็นไม่มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็มีผงชูรสเยอะนะครับ มีแต่ทำลายไตมีแต่สารก่อมะเร็งเพิ่มเบาหวานทั้งหมดเนี่ยเป็นอาหารที่เรียกว่าอาหารขยะนั่นเองนะครับ และอีกประการหนึ่งนั้นก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ใช้ให้เรานั้น แสวงหาริสกีนะครับที่ฮาลาล แต่ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามพวกเรานั้นอย่าได้ใช้จ่ายจนเกินตัวนะและก็ใช้แบบ สุรุ่ยสุร่าย เรามาดูอัลกุรอานนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในสุเราะตุลอารอฟ อายะห์ที่สามสิบเอ็ด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือน พวกเราทุกคนบอกว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยาบะนีอาดัม คำว่าบะนีอาดัมหมายถึงโอ้มนุษย์ทั้งหลายเอ่ย คุซูซีนะตะกุมอินดะกุลิมัสยิดิน พวกเจ้าทั้งหลายจงกินจงดื่มนะครับและก็ จงอย่าฟุ่มเฟือยแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงเกียรตินะครับอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีนอัลลอฮ์ทรงเกียรติคนที่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนั่นเอง ถ้าพี่น้องผู้มีศรัทธาในอัลกุรในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เราสังเกตไหมครับว่า พี่น้องมุสลิมของเราส่วนใหญ่เขาจะใช้จ่ายไปในทางในลักษณะมุบัซซิรนะครับแปลว่าสุรุ่ยสุร่าย เสื้อผ้า อาหาร เครื่องประดับและก็เครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัย มีแล้วก็อยากจะมี ให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ เหนือกว่าเพื่อนๆทั้งหลายที่เขามีอยู่นี่พูดถึง บรรดาเยาวชนและลูกๆของเราทั้งหลายด้วยนะครับโดยไม่คำนึงถึงว่า ความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนนะครับ พ่อแม่บางคนก็ตามใจ ลูกก็พยายาม พยายามที่จะ เซาซีให้พ่อแม่ได้ซื้อให้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้อง พิจารณาดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกินความจำเป็นของเราหรือไม่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เตือนเรานะครับว่าให้เรานั้น ได้ใช้จ่ายนะครับมีความพอเพียงมีความพอดีและอย่าให้เกินความสามารถของเราหรือเกิน เ, เงินเดือนที่เรามีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการใช้การจ่ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ให้เรานั้นรู้จักใช้รู้จักจ่ายนะครับในการในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองก็ดีนะครับถ้าเราใช้ไปในทางที่เป็นประโยชน์ในการบริจาคไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเสบียงที่จะให้เรานั้นได้เป็นเสบียงในวันกิยามะห์นะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเตือนกับเราในเรื่องของการใช้จ่าย เรามาดูอัลกุรอานนะครับ นะอัลกุรอานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเตือนเอาไว้ ในสุเราะห์อัลอิสรา อายะที่ยี่สิบเจ็ด นะครับอิสรา อายะที่ยี่สิบเจ็ดที่อัลเลาะห์บอกว่า อินนัลมุบัซซิรีนะกานูอิควานัชชยาตีน อัลเลาะห์บอกว่า คนที่สุรุ่ยสุร่ายนั้น นะครับ การใช้จ่าย พวกเขาใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนั้นเป็น อิควานัชชยาตีนเป็นพี่น้องกับชัยฏอนมารร้ายนั่นเอง วะกานะชัยฏอนะลิร็อบบีกะฟูรอ และชัยฏอนนั้น มันเป็นผู้ที่เนรคุณทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นศัตรูกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการมุบัซซิร ความฟุ่มเฟือยนั้นก็คือการที่เราใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่สมควร คือมากเกินความจำเป็นนะครับหรือเรียกว่าเกินตัวเราต้องดูว่า รายได้กับรายรับนั้นมันต่างกันอย่างไรต้อง บวกลบคูณหารให้ดีนะครับและเราก็จงพอใจในสิ่งที่เรามีนั่นแหละคือคำสอนของอิสลามที่ให้กับเราให้พวกเรานั้นได้ รู้จัก การใช้ที่ดีนะครับ ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ อีกข้อหนึ่งที่อิสลามสอนเรานั่นก็คือ เรื่องของ อันนะซอฟะห์ เรื่องของความสะอาด ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเรานะครับว่าพวกเราทุกคนนั้น จะต้องมีความสะอาด ท่านนบีบอกว่าอันนะซอฟะตุมินัลอีมาน ความสะอาดเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งของการศรัทธา บางหะดีษบอกว่านิสฟุลเอ่อนิสฟุลอีมานเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะฉะนั้นความสะอาดมีสองแบบด้วยกันนะครับหรือสองอย่างด้วยกันคือ สะอาดทั้ง ภายนอกและก็สะอาดทั้งภายใน สะอาดภายนอกคือ บ้านช่องที่อยู่อาศัย ร่างกาย นะครับส่วน ต่างๆเหล่านี้ ถือว่าเป็นความสะอาดภายนอกที่เราจะมองเห็นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ สิ่งที่ติดอยู่กับเรา ตัดเล็บนะครับ เล็บเนี่ยต้องตัดให้สั้นเพราะว่าเวลาเรานอนกลางคืนเนี่ยเราไปกาวแล้วก็ไม่รู้ว่า เชื้อโรคที่มันเข้าอยู่ในเล็บเนี่ยเราไปหยิบอาหารหรือไปหยิบของเนี่ยทำให้เชื้อโรคเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราได้อันนี้เรียกว่าความสะอาดภายนอกนะครับคือแต่งตัวให้มีความสะอาดเราจะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ต้องเสื้อผ้าที่สะอาดปราศจากนะยิสนี่เรียกทั้งหมดเป็นความสะอาดทางภายนอกส่วนสะอาดทางภายใน นะครับก็คือ เราจะต้องมีความสะอาดในเรื่องของหลักอะกีดะห์ หลักความเชื่อของเรานั้นต้องใสสะอาดปราศจากมลพิษต่างๆนะครับ อะกีดะห์ของเรานี่สำคัญในเรื่องการอีมานเรื่องการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราอะกีดะห์ของเราผิดนะครับ หรืออะกีดะห์ของเราความเชื่อของเราไม่ตรงกับที่อัลลอฮ์บอกไม่ตรงกับที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้นะครับ ทำให้การกระทำของเราที่มีอยู่นั้นได้รับความหายนะไปด้วยเพราะเรื่องอะกีดะห์เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่เราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะเรื่องอะกีดะห์ก็คือกะลิมะห์อันที่หนึ่งที่เราบอกว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ผมเคยย้ำกับท่านพี่น้องเป็นประจำหมายถึงอะไร หมายถึงเราไม่ทำชิริกกับอัลลอฮ์ ไม่ไปขอกับสิ่งอื่นนะครับเพราะมุสลิมเราบางคนเนี่ยเวลาอยากจะได้อะไรอยากจะได้ลูกไปขอกับโต๊ะตะเกียโต๊ะระยองโต๊ะก่อไร่นี่อะกีดะห์ผิด หรือสิ่งที่เป็นอุตริกรรม ทำอิบาดะห์ทุกวันแต่ยังทำสิ่งที่เป็นอุตริกรรมนะครับเรื่องของอิบาดะห์ผมเคยย้ำแม้เรื่องง่ายๆที่เป็นหญ้าปากคอกเรายังอาบน้ำละหมาดยังแตะๆอย่างเนี้ย ถือว่า ไม่เอารูปแบบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้นะ เช็ดแล้วก็แตะแบบนี้ท่านนบีสอนให้ลูบทั้งหมดแล้วก็เช็ดหูมัสฮะตันวาฮิดะตันนี่คือหลักอิบาดะห์ที่เราจะต้องทำให้ถูกต้อง กะลิมะอันที่สองก็คือมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์นะครับ เราก็ต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำรูปแบบเอาไว้นะครับ ยึดมั่นถือมั่นตามที่อัลลอฮ์บอกตามที่รอซูลได้ทำรูปแบบเอาไว้นี่แหละคือกะลิมะของเราเนี่ยมาควบคุมการกระทำของเราทั้งหมดนี่ถือว่าเป็นอะไรทั้งภายในและภายนอกภายนอกของเรานั้นในเรื่องของความเชื่อให้ใสสะอาดให้ถูกต้องตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นสรุปว่าวันนี้ นะครับหัวข้อวันนี้ก็คือเรื่องของเราต้องเป็นคนที่ไม่มุบาซิรนะครับไม่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่าย พอควรตามที่เรามีอัตภาพของเราประการที่สองเราต้องยึดมั่นตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้คำกะลิมะห์เราว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดเป็นแบบอย่าง ของเราในการดำเนินชีวิตของเราถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ได้รับความริดอความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ที่เราทุกคนจะต้องไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะอายุขนาดไหนก็แล้วแต่อัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดว่าชีวิตของคนเรา อายุมากแล้วก็อัลลอฮ์จะเอาชีวิตไปเราไม่สามารถจะรู้อายันของแต่ละคนได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเตรียมเสบียงไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและก็เสบียงที่ดีก็คือเสบียงที่ตักวาที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเรื่องราวข้อสรุปในวันนี้ให้ท่านพี่น้องได้เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตของเรานะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ นะอ์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอามาลินา มะยะฮดิลลาฮ์ฟะลามุฎิลละละฮ์วะมัยยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์นะครับ ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ ขอฝากให้เป็นข้อคิดกับเรานะครับว่าอิตตะกิลลาไฮซุมากุนตะท่านทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ วัตตะบิอุซัยยิตุลฮัสนะตามุฮาให้เราเอาความดีไปลบล้างสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ไม่ดีไปนะครับ และประการที่สาม อ่า แล้วก็ประการที่สามก็คือวะคอลิกินนาสให้เราอยู่กับสังคมเพื่อนมนุษย์บิคุลุกินฮัสนินด้วยคุลุกด้วยกิริยามารยาทอันดีงามไม่ว่าจะคำพูดคำจาของเรานะครับคำพูดเนี่ยคำพูดที่ดีคือคำพูดที่หวานหูนะครับพูดจาไพเราะแล้วก็ทำให้คนนั้นนึกถึงคำพูดที่ดีของเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นอยู่กับสังคมด้วยกิริยามารยาทที่ดีงามนั่นเองนะครับอินนัลลอฮุมะลาอิกะตุฮุศ็อลลูอะลันนบี ยาอัยฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะอะอิซอัลอิสลาม อัลลอฮุมะอะอิซอัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินัมมุตมะอินนะวะซาอิรัลมุสลิมีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أصلح لنا دنيا التي إليها معادنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا نعمي يزدكم ولذكر الله أكبر أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.